ผมก็ไม่รู้ว่าแบรนด์นี้มันเรียกชื่อว่าอะไรจริงๆแล้วนะครับแต่ผมอ่าน ตามตัวหนังสือตามเท็กซ์มาเลยก็แล้วกัน APNX แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ลูกในเครือบริษัท Aerocool Aerocool ก็จะทำทั้งเคส ทำซิงค์ลมทำ power supply ทำพัดลมต่างๆนานานะครับแล้ว APNX เนี่ยผมเห็นครั้งแรก first impression เลยก็คืองาน Computex เมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ผมก็ไปยืนดูยืนจ้องยืนมองเขาก็มาแนะนำนู่นนี่นั่น หลักๆเลยสิ่งที่ผมเห็นแล้วชอบสะดุดตาคือตัวซิงค์ลม ตัวนี้ ดีไซน์มันคือแนวแบบมินิมอลครับ มินิมอลดูเรียบๆง่ายๆมีการดีไซน์ที่โค้งมน แล้วผมก็ไปเห็นตัวเคส ตัวเคสเนี่ยผมมองว่าอ่ะโอเคก็ feeling ที่สามารถขายได้ในบ้านเราเหมือนกัน นะครับต้องลองดูครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อผมได้ลองดูวัสดุลองดูคุณภาพลองดูการประกอบตำแหน่ง layout อะไรต่างๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย แต่เราต้องมองเรื่องของราคาเป็นหลักสำคัญเหมือนกันเพราะอย่างตัวเคส สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับเคสรุ่นแรกของแบรนด์นี้ APNX รุ่น ซี วัน ซี หนึ่ง นี่แหละส่วนเจ้า Heatsink ครับ เป็น Heatsink รุ่นแรกเหมือนกันครับ AP1 ขีด V ทั้งสองตัวที่ผมจะหยิบให้ดูวันนี้คือเป็นสีขาว แล้วผมบอกเลยว่าผมมี สิทธิพิเศษให้สำหรับคนที่ดูยันจบใครที่อยากจะลองใครที่อยากจะได้เดี๋ยวผมมีสิทธิพิเศษให้ตอนท้ายฟังตอนท้ายเอาแล้วกันนะครับ สรุปราคาก่อนอีกหนึ่งครั้ง Heatsink นะครับ AP1 ขีด V สีขาวนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ Heatsink ครับ APNX C วัน นะครับ ซี หนึ่ง นี่แหละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เราดูกันที่ตัวเคสกันก่อนครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ความสูงก่อนเลยนะครับผมวัดจากพื้นนะพื้นล่างสุดนะครับของขาเคสเลยวางกับโต๊ะแนบโต๊ะไป ความสูงของมันนี่ครับ ห้าสิบ จุดสี่ ก็แล้วกัน นี่ ห้าสิบจุดสี่ มิลนะครับโดยประมาณจริงๆก็ตี ห้าสิบจุดห้า แหละ นะอ่ะความกว้างครับจากทางด้านหน้านะครับ นี่ซ้ายสุดยันขวาสุด ก็ตกประมาณยี่สิบสามกับอีกสองมิล นะ สอง สามจุดสอง ส่วนความลึกครับ วัดสดความลึกก็คือจากหน้า ไปหลัง ดึงให้ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกจุดห้า มิล นะครับ สี่สิบหกจุดห้า มิลเพราะฉะนั้นจะวางบนโต๊ะจะสอดเข้าไปใต้โต๊ะหรืออะไรยังไง คุณต้องดูที่ขนาดตรงนี้ด้วย นะครับผมมองภาพรวมภาพกว้างถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ถ้าเป็น N เอาให้เห็นภาพนะถ้าเป็น เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ไซส์ใกล้ๆกับ เอช เจ็ด ถ้าเป็น Corsair ไซส์ใกล้ๆกับ ห้าพัน ดี เอาสองยี่ห้อนี้พอเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่คนนิยมใช้นะครับนี่แหละ C1 ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ไซส์ประมาณนี้ ไม่หนีกันมากเท่าไหร่ หากมองจากทางด้านหน้านะฮะฝาด้านหน้าก็เป็น feeling แบบ mesh นิดนึง mesh ก็คือตะแกรงเป็นรูเป็นมุ้งลวดนะครับเป็นรูสี่เหลี่ยมเล็กๆๆๆๆจะไม่จำเป็นต้องมีฟิลเตอร์เลยแล้วเขาก็ไม่น่าจะมีฟิลเตอร์หรือเปล่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับซึ่งฝาหน้าเนี่ยต้องบอกงี้ฮะ มันไลท์ชิ้นเดียวกันมาเลยครับตรงนี้ตัดโค้งนะฮะ เหลี่ยมเนี้ยโค้งๆเป็นชิ้นเดียวกันมาลากมาถึงนี่ครับ นี่ครึ่งนี้ อันนี้ฝาหน้านะก็คือเป็นตัว L เลยวิธีเปิดเดี๋ยวบอกนะครับทีนี้ฝาข้างเป็นกระจก ปกติเลย tempered glass นะครับมีขอบ วิธีเปิดข้างหลังจะมีร่องให้งัด มันจะเป็นหมุดเล็กๆนี่ เป็นร่องให้งัดเราก็แค่ใช้มือนี่แหละดันออกมาเบาๆยังไม่ร่วงนะครับเพราะข้างล่างมันจะมีบ่ารองรับ นะมีสลักแทงลงไปนิดนึงแต่ประคองหน่อยแล้วก็หยิบยกขึ้นยกขึ้นเสร็จปุ๊บเอาออกไปวาง ให้ปลอดภัยเสร็จปุ๊บครับ ฝาด้านบน อ่ะ ด้านบนเป็นเมชเหมือนกันตะแกรงรูสี่เหลี่ยมไซส์เดียวกับด้านหน้านะครับสำหรับรู วิธีเปิดครับด้านหลังมีตัวนี้ บ่าให้ดึงขึ้นก็ดึงขึ้นมา ดันง่ายๆปึ้งเป็นหมุดเหมือนกัน ดันขึ้นเลยครับ ออกแรงนิดนึง แล้วก็ยกขึ้นมีฟิลเตอร์ไหมไม่มี ไม่มีเหมือนกัน เสร็จปุ๊บครับ พอเราเปิดฝาบนปุ๊บสิ่งที่เราจะได้คือ ไอ้ฝาหน้าที่เป็นรูปตัว L สไลด์โค้งแบบนี้เรายกขึ้น นะครับแล้วก็เอาออกไป ไม่มีฟิลเตอร์นะฮะ นะครับตรงที่ฝาเนี่ยไม่มีฟิลเตอร์ นะครับไม่มีฟิลเตอร์เป็นตัว L แบบนี้เลยเห็นไหมยกออกทั้งชิ้นครับแต่ว่าที่ตัว body ที่ตัวคัสซีที่ตัวเคส มีฟิลเตอร์ด้านหน้า หนึ่งอันวิธีเปิดก็คือ ดันดันแล้วก็ดึงออกแบบนี้เป็นพลาสติกโอ้แต่ว่าฟิลเตอร์ถี่มาก ถี่แบบถี่กว่ามุ้งลวดบ้านอีกอะ เผลอๆลมจะไม่เข้าเอานะ <laughs> หยอกหยอกลมมาเข้าได้ครับแต่ว่ามันก็จะกันฝุ่นกันแมลงแบบละเอียดเลยฟิลเตอร์ค่อนข้างละเอียดถอดออกไปครับ ตรงนี้มีอีกไหมฟิลเตอร์ไม่มี ฝาส่วนตรงนี้เปิดยังไง เปิดคล้ายๆกับฝากระจกครับดึง ปุ๊บแล้วก็เอาออก ไม่มีฟิลเตอร์ สรุปเลยหลักๆคือรอบๆด้านตรงนี้เนี่ยฟิลเตอร์ที่มีก็คือจะมีแค่ ด้านหน้าเมื่อกี้ ด้านหน้าพัดลมกรองฝุ่นกรองแมลงก่อนที่จะถึงพัดลมตัวดูดเข้า แล้วที่สำคัญครับเคสตัวนี้มากับพัดลมทั้งหมดสี่ตัวเอาสามตัวแรกด้านหน้าก่อน สามตัวแรกด้านหน้าตรงนี้เป็นพัดลมไซส์หนึ่งร้อยสี่สิบมิลหรือว่าสิบสี่เซนเป็นพัดลม เอ อาร์ จี บี body สีขาวใบสีขุ่น ส่วนอีกหนึ่งตัวครับติดตั้งมาที่ด้านหลังข้างใน ดูดลมออก เป็นไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ อาร์ จี บี เหมือนกัน body สีขาวใบขุ่นเหมือนกันด้านหลังใส่สูงสุดได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ย ใส่ได้ทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบสามตัวและก็หนึ่งร้อยสี่สิบสามตัวซึ่งถ้าเกิดเขาใส่หนึ่งร้อยสี่สิบมาให้แล้วสามตัวแบบนี้ไม่ต้องไปหาทำเปลี่ยนแล้ว ด้านบนครับตำแหน่งในการติดตั้งพัดลมหรือหม้อน้ำ ด้านบนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ สามร้อยหกสิบ ได้ หรือหนึ่งร้อยสี่สิบกับสองร้อยแปดสิบได้ วิธีการถ้าเกิดจะให้สะดวกสบาย คุณถอดแผงตัวนี้ออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นสกรูทั้งหมดหกตัวถอดออกปุ๊บยกแผงออกมาติดตั้งพัดลมประกบหม้อน้ำเอาให้เรียบร้อย นะครับดูทรงแล้วนะ ดูความหนาของฝาด้านบนแล้วเนี่ยมันติดกับตรงนี้เลยนั่นก็หมายความว่า หม้อน้ำกับพัดลมจะต้องอยู่ด้านในทั้งหมด จะเอาพัดลมประกบหรือว่าหม้อน้ำประกบแผงตรงกลางไม่ได้ นะครับหม้อน้ำกับพัดลมต้องอยู่ฝั่งเดียวกันก็คือด้านในตัวเครื่องด้านในตัวเคสซึ่ง ความหนา ระยะในการติดตั้งหม้อน้ำกับพัดลมถ้าเกิดวัดจากแผงด้านบน นะครับถึงขอบเมนบอร์ดก็น่าจะมีประมาณสัก อันนี้น็อตตัวบนนะ ผมตีเผื่อมาสัก หกจุดห้า เซนโอ้สบายครับหม้อน้ำ สองจุดห้า เซนกับพัดลม สองจุดห้า เซนเป็น ห้า เซนมันก็จะลอยอยู่ช่วงนี้ เอาเป็นว่าพ้นพ้นเมนบอร์ดพ้นขอบเมนบอร์ดต่างๆนะครับช่องในการลอดสายไฟตามที่เห็นเลยครับเยอะแยะมาก ซี พี ยู สายด้านบนตรงนี้ ยี่สิบสี่ pin ยี่สิบสี่ pin และผมชอบตรงนี้มากเลย ข้างล่าง เป็นร่องยาวไล่มาเลย ไม่มีตัดต่อนะครับสเลาะเซาะยาวมาเลยครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกสาย เอช ดี Audio สายพัดลมด้านล่าง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สวิตช์เปิดปิด ลอดง่ายนะฮะ ถัดมาครับ มีอะไรอีก เอาเคสตัวนี้ เอา ไอ โอ ก่อนเลยครับ เห็นไส้ขนาดนี้ Type C มีให้ครับ สามจุดศูนย์ สองหัว เปิดปิด Reset อันนี้ Combo Jack ครับ ไมค์และหูฟัง ติดอยู่ที่ panel ด้านบนของตัวเคส อยู่ด้านบนนะครับ หัวโหนกข้างบน ทีนี้ฮะ ด้านหลังครับ ปุ๊บ เราเห็น pattern นะครับ อันนี้อย่างแรกเลยแผงตรงนี้เป็นรูตะแกรงสามารถถอดได้นะ ถอดมาทำอะไรครับ มาติดตั้งเห็นไหม เห็นไหมว่ามันมีฟอนต์บอกอยู่ มันจะดูยากนิดนึงฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี แฟน ถ้าเป็นรูลักษณะนี้ เราก็มาดูว่ารูไหน รูไหน รูไหน เช่น อ่านี่ ตรงนี้เห็นไหม ก็จะตรงกันกับตัวรูฮาร์ดดิสก์ ถ้าเป็นรูที่มีติ่งด้านล่าง ตรงไหน ตรงไหนวะ นี่ อย่างนี้ ก็จะเป็นตำแหน่งของรูที่เอาไว้ติดตั้ง เอส เอส ดี ไม่งงนะ ที่เหลือก็เป็นรูแฟนครับ รูติดตั้งพัดลม ก็ดีนะ เข้าท่าดี แต่มันก็จะมี fix มาให้อยู่แล้วว่าตำแหน่งไหนคือ เอส เอส ดี ตำแหน่งไหนคือฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็ สามจุดห้า เอส เอส ดี ก็ สองจุดห้า ส่วนแฟนก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่ ก็ดูไป ถอดมาได้นะครับ ถอดออกมาได้เลย พัดลมตรงนี้ ถ้ามองจากด้านหลัง แล้วแต่นะครับ จะดูดเข้าดูดออก คุณดูทิศทางให้ดี เพราะมันไม่เห็นอยู่แล้ว เพราะว่าด้านหน้า ถ้าเกิดมองจากข้างเครื่องเข้าไป มันคือฝาตัวนี้ ซึ่งไอ้ฝาตัวนี้ถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้เลย แต่ถ้าเกิดถอดออกไปแล้วนั่นก็หมายความว่าค้ำการ์ดจอตัวนี้ มันจะต้องตามติดอันนี้ออกไปด้วย ซึ่งถ้าเกิดคุณจะใช้ค้ำการ์ดจอคุณต้องมองผ่านรูนี้เข้ามาครับ นี่ฮะ คุณจะต้องใช้โครงนี้ในการถอดตัวยึดค้ำการ์ดจอมาติดตรงนี้แทน มาสไลด์ร่องนี้แทน ถึงจะได้ แต่ฝานี้ก็แล้วแต่สะดวก ถ้าเกิดไม่ได้เพิ่มพัดลม ไอ้ฝา cover ตรงนี้ ติดไว้บังไว้เหมือนเดิม ไม่งั้นจะเห็นเป็นช่องแบบโบโบเลย นี่นะครับ ตรงนี้ใส่ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่ สามร้อยหกสิบ นะครับ อ่ะ ร่องความลึกตรงนี้เขาเคลมผมว่าสามารถจัดเก็บความลึกของสายนะ สามารถจัดเก็บได้ที่ สี่สิบ มิล ก็คือ สี่ เซน เดี๋ยวผมลองวัดดิทำไมดูแล้วมันไม่ค่อยลึกเลยวะ ไม่ถึงหรอก มันประมาณ สาม เซนครึ่ง มีส่วนไหนที่เป็น สี่ เซนวะ ผมวัดจากผนังด้านใน เอ้ย เอ้ย ได้ว่ะ เออ สี่ เซนอยู่ สี่ เซนอยู่ สี่สิบ มิลอยู่นี่ วัด วัด วัดจากประมาณนี้ นี่ ได้อยู่นะ เอาเป็นว่าเพียงพอนะครับ นี่คือเคสรุ่นนี้ อ่ะ ส่วนเมนบอร์ดครับที่ใส่ได้ ตัวนี้คือไซส์ เอ ที เอ็กซ์ ปกติครับ เอ ที เอ็กซ์ Micro เอ ที เอ็กซ์ Mini ไอ ที เอ็กซ์ ได้หมด Power Supply คุณสามารถที่จะถอด Bracket ตรงนี้หมุน คลายออกมา เอา bracket ออกมาก่อน แล้วก็ติดตั้ง power supply ปึ้ม แล้วค่อยเอา power ทั้งลูกสอดเข้าไป ความยาวของ power supply ถ้าเกิดวัดจากโครงสร้างด้านในโอ้แม่งลึกยาวๆครับมีไหมครับ power สี่สิบ เซน มีไหมนะครับสี่สิบ เซนเอาเป็นว่านะ มองจากฝั่งด้านหลังนี่ก็แล้วกัน คุณสอด power เข้ามาเนี่ย ถ้า power size แค่ยี่สิบนะไซส์ยี่สิบมันจะลึกเข้ามาประมาณนี้ ช่วงต่อหัวสายก็จะอยู่ช่วงนี้ นี่ ช่วงต่อหัวสายก็จะอยู่ช่วงนี้ ถ้าเป็น power ยี่สิบสอง ก็จะขยับมาอีกสองเซนนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวนี้มันก็แค่ยี่สิบเต็มที่แค่ยี่สิบสองไม่น่าเกินนี้แล้ว แต่ตรงเนี้ยมันเป็นช่องโล่งเห็นไหม มองเข้ามาเหลี่ยมเดิม เนี่ยมองอันมองเหลี่ยมเนี้ยมองเหลี่ยมเนี้ย มันเป็นช่องโล่งคุณสามารถหัวส่งหัวสายอะไรมาเก็บมาแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าตรงนี้ต้องดูนิดนึง เห็น cover power supply ไหม พื้นเคสตรงนี้เป็นรูหมดเลยครับ เป็นรูหมดเลยนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเรามองลงไปเนี่ย เราอาจจะเห็นสายเห็นอะไรที่เราซ่อนไว้ข้างล่างชัดหน่อยนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับเคสตัวนี้ <coughs> มีฟีเจอร์อะไรอีกไหม ขอเล็งก่อน ไม่เห็นแล้ว น่าจะครบถ้วนนะครับตำแหน่งฮาร์ดดิสก์บอกไปแล้วว่าใส่ตรงแผงหลังนะ แผงนี้นะ นี่โอเคอ๋อมี hub มาให้นะครับ มี hub มาให้ hub ติดตั้งมาแล้วเสียบสายพัดลมมาแล้วนะ hub อยู่ช่วงนี้ครับ เสียบพัดลมมาแล้วทั้งหมดหนึ่ง สองอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือสี่ตัว แต่ยังมีอีกหนึ่งชุดครับ ทั้ง พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ เอ อาร์ จี บี ที่ที่สามารถใส่เพิ่มได้ ซึ่งก็น่าจะเป็นพัดลมชุด heatsink อ่า ซึ่งเรามาดู heatsink กันครับ ผมง่ายๆแบบนี้เลยก็คือเน้นในว่าอะไรตรงไหนยังไงถอดได้ไม่ได้ใส่อะไรได้บ้างนะครับสำหรับตัวเคสจบไปแล้ววันนี้มาดู heatsink ครับ APNX ตัว เอ พี หนึ่ง ขีด V โอ้ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสำหรับ heatsink สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสำหรับตัวเคส ของใหม่ของสดอย่าลืมนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มไม่ได้ทาซิลิโคนมาจากโรงงาน ต้องทาเอง อ่ะ นี่คือสีขาว สีขาวคือยังไง cover ด้านนอก เป็นอลูมิเนียม ผมยังงงอยู่เลยว่า เฮ้ย พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่ว่า cover ด้านนอก material หรือว่าวัสดุเป็นอลูมิเนียม มันน่าจะแพงกว่านี้ไหม แต่เปล่าครับ เขาขายราคานี้จริงๆ heat pipe ทั้งหมด ห้า pipe ห้า เส้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น U shape U shape ก็คือวิ่ง เป๊ดเป๊ดขึ้นอย่างนี้ นะครับ รับหน้าสัมผัสตรงเลยนะเห็นไหมท่ออ่าท่อทองแดง สีทองแดงแบบนี้ แล้วก็พาด ไปที่ฟินระบายความร้อน ซึ่งต่อให้เป็นสีขาว นะครับ เป็นรุ่นสีขาวก็เถอะ cover พัดลมสีขาวใบสีขุ่น แต่ว่าฟินเป็นสีดำ แม่นิดเดียวเลย แล้วดูทรงไม่ ไม่น่าจะเพิ่มพัดลมประกบเองได้ง่ายๆนะครับเผื่อสาย ดี ไอ วาย มองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเพิ่มพัดลมประกบเข้าไปอีกสักตัวหนึ่งจะดีไหม ดูทรงแล้วมันก็พอทำได้ครับ แต่ว่าไม่ง่ายเอาเป็นว่าให้มันใช้เดี่ยวๆแบบนี้ของมันเองเลยดีกว่า ใส่ได้ทั้งซ็อกเก็ตที่เป็น เอ เอ็ม โฟร์ เอ เอ็ม ไฟว์ นะครับ รวมไปถึง Intel ได้ตั้งแต่เก่ายันใหม่เลยครับ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่พันสองร้อย หนึ่งหนึ่งห้าห้า หนึ่งหนึ่งห้าหก หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ได้หมด แล้ว ที ดี พี ของ Heatsink ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบห้า วัตต์ รอบพัดลมจะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย รอบ ซี เอฟ เอ็ม นะครับ เจ็ดสิบหกจุดสาม ซี เอฟ เอ็ม ผมแนะนำแบบฟันธงให้เลยว่า maximum สุดที่ใส่ได้กับ ซี พี ยู ก็คือ ไอ เจ็ด Ryzen เจ็ด พอ อย่าฝืนใช้ถึง ไอ เก้า หรือ Ryzen เก้า ครับ ไอ ห้า ได้สบายอยู่บ้างนะครับ ไอ ห้า ได้สบายอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น ไอ เจ็ด ก็อุณหภูมิอาจจะสูงหน่อย เพราะเผลออาจจะเห็น ตัวเลข เก้าสิบ ถ้าเป็น ไอ เจ็ด ถ้าเป็น Ryzen อ่า ถ้าเป็น ไอ เจ็ด กับ Ryzen เจ็ด ถ้าเป็น ไอ ห้า กับ Ryzen ห้า เนี่ยผมว่าวนเวียนอยู่ประมาณ แปดสิบ มี นะครับ อ่ะ ถ้าเกิดใส่มันเข้าไป ในเคสตัวนี้ แบบดีไซน์เดียวกันเลย แบบไม่ต้องประกอบอะไรลงไปนะครับ มันก็จะอยู่ท่าทาง ประมาณนี้ Feeling นะครับ Feeling ของตัว Heat Sink การออกแบบดีไซน์ พัดลม cover ต่างๆ มันก็จะมาสอดรับกับ พัดลมด้านหลังพอดีเหมือนกัน เพราะมันเป็นแบรนด์เดียวกัน เป็นยี่ห้อเดียวกัน ยังไงมันต้องชัดเจนอยู่แล้ว แต่ผมแอบ feedback นิดนึงนะครับ ไม่รู้เมืองนอกดูอยู่หรือเปล่า สังเกตดีๆ ไม่รู้ในกล้องมองเห็นไหม white balance ความขาว นะครับ white balance ความขาวของ cover heat sink กับ white balance ความขาวของเนื้อพัดลมกับตัวเคสคนละ white balance กัน มองไม่เห็น เอาเป็นว่าผมบอกกันแล้วกัน white balance ของตัว cover heat sink เนื้ออลูมิเนียม จะเป็น white balance ออกติดเหลือง white balance ของเคสกับ body พัดลมจะเป็น white balance ออกติดฟ้า ก็คือขาวอมฟ้า กับขาวอมเหลือง น่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุ พื้น นะครับ ที่อาจจะทำให้ส่งผลต่อการทำสีหลัก เป็นแบบนี้ นี่แหละครับ ทั้งเคสและ Heat Sink และสิทธิพิเศษที่ผมบอก ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม ผมให้แค่หนึ่งสิทธิ์นะครับ ที่เห็นคลิปนี้แล้วดูยันจบจนรู้รายละเอียดครบหมดแล้ว ถ้าใคร อยากจะได้คู่นี้ ผมให้คุณแบบนี้ครับ คุณจ่ายแค่นี้ คุณจ่ายแค่ราคาเคส สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ผมแถมตัวนี้ให้เลย ฟังใหม่นะครับ ใครที่จะใช้ของสองอย่างนี้นะครับ เคส กับซิงค์ลม ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าซิงค์ลมแนะนำ maximum แค่ ไอ เจ็ด หรือ Ryzen เจ็ด แรมสีขาว การ์ดจอสีขาวอะไรยังไง ก็ทักมาคุยกัน แต่คุณจ่ายแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ผมให้ heat sink ฟรี ให้ไปเลยครับ ไอ ห้า Ryzen ห้า ไอ เจ็ด Ryzen เจ็ด ได้หมด ตามนี้นะครับ จ่ายแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ แฟนเพจ Comics Store ขึ้นให้หน่อยนะ ขึ้นให้หน่อย จ่ายแค่ราคาเคส แต่ว่าแถม heat sink ให้ ตามนี้เลยครับ ขอบคุณ APNX ด้วยนะครับ ที่ส่งเคสกับส่ง heat sink ตัวนี้มาให้เราแกะให้เราลองรีวิวให้ทุกคนได้เห็นกัน เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าจับตามอง ต้องดูกันยาวๆครับ ว่ามันเป็นแบรนด์น้องใหม่ แต่อย่าลืมว่ามันเป็นแบรนด์ในเครือของ Aerocool วัสดุอะไรต่างๆ ใช้งานได้ดีเลยแหละ แต่เรื่องของดีไซน์มันขึ้นอยู่กับความชอบและ pattern ต่างๆ ก็แบรนด์ใครแบรนด์มัน แต่ละแบรนด์ก็จะออกแบบ pattern ในการติดตั้งตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ที่แตกต่างกันออกไป อยู่ที่ความชอบแล้วครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom เจ้าของเนี่ยกับ Comic Store พหลโยธิน เจ็ดสิบสอง ผมฝากร้านตัวเองด้วยแล้วกัน อยากทำเครื่องทุกเครื่อง ใครดูแล้วชอบในผลงานของพวกเราก็ทักมาได้ครับ อุดหนุนได้เลยครับ ไม่ได้แพงอย่างที่คนอื่นเขาเอาไปพูดกันหรอกนะครับ ผมขายตามราคาปกติ สวัสดีครับ